ตามันบ่ดีมันบ่เสีย
อย่างนี้ ตัวเดียวมันจุดมันมายังบ่ลง
ค่ะ
เรื่องว่าแน่ ผู้เสียบ่ไปชื่อตายยังสาม
อืม
บ้า
นะ สุดยอดเลยตาสุดยอดสุดยอดเลย
เดี๋ยว
มาคักมาแน่ซะ เลขรักนี่ก็
แน่นอน
แน่นอน เลขไม่มาด้วยกันบ่มาอีหลี
ถือทั้งบนทั้งล่างบ่พอ
ถือข้างบนข้างล่าง
คือบ่แรงหมด
ถือทั้งบนทั้งล่าง
คือเก่า
บ่
เป็นสั่ง
ป้าโธ่คือว่าเปลี่ยนแต่สร้างครั้งแน่แต่เรียกตาทั้งสุกเหรอ อืม
ไม่มาด้วยกันบ่มา
บ่มาน้ำกันบ่มาเลย
บ่บ่จุดบ่มา
เออเจ้าว่า
ตัวนี้จุดมา
เจ้าว่าทั้งขับรถมานี่โอ้ยดีใจนะมีพอได้หำบ่ขาดดอกเด้อบาทนี่ว่าซั่นดอก <laughs>
ว้าย ที่บ่นี่
ดีใจน้ำยายบ่ถือแล้วลูกบ่ซื้อเลข
แล้วแต่เรื่อง
อืม
ผู้ขาไปซื้อเลข
ให้แต่เมียซื้อ
ผู้ขาซื้อได้หาตัวหาตัวห้วยชื่อห้าร้อยอย่างที่ตัวผู้คนไม่รู้
อืมพวกพวก อืม
ชื่อห้าร้อยบ่เดียว
เขาเขาบนล่างเลยบ่เรียกอีว่า
เจ็ดศูนย์บนล่างพอ
บ่ เขาบนล่างคือเขาแต่ล่างคือบนแต่เขาแต่บน
ทั้งบนทั้งล่าง
บ่
เก้าศูนย์
เขาล่างโอ้มันเขาเขาเขาจังจังล่าง
เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์จุดเขียนน่ะ
บ่
อืม
บ่
ศูนย์เจ็ด
นั่นราคาราคา
ใช้หลักฐานกัน
นี่
ราคา
นั่นน่ะ
ในการการแสดง
การการยืนยันน่ะ
หลักเลขแน่นอนไม่มาได้กันมามา
โอ้ยเอาถือถือถือป่ะถือถือ
ถูกหรอ
โอ้ยจะเป็นเขาคักเขาเนี่ยซะเจ้าคือดีใจน้ำอยู่โอ้ยหำบ่ขาดดอกเด้อบาทนี้บ่ได้มุดน้ำดอกเด้อว่า
ไม่ก็เรียกบ่บอกสิบปุ่นแล้วไม่มุดอยู่หลัง
เออโอ้วงกลมไว้พร้อมตัวนี้
โอ้ยบ่เสียพอแล้ว
เออ
จะมัน
อืม
บ่ต้องซื้อกลับบอกแล้วมันเสียแม่ละบ่เนื้อสิบเขียนมันเนาะ
เออ ครับ
หลักร้อยเขียนนี่บ่
อืม เอาคัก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 แล้วบาดนี้
ที่ยอดบ่
โอ้ยคักแล้ว อืม
บ่เอาบ่บ่เสีย
ครับครับคักอยู่คักอยู่
ของจริงนะเนี่ยไม่ใช่
เขาแบบบ่กลับเลยตัวศูนย์เจ็ดตัวเดียวเลยตัวนี้โคโมเลยตัวนี้บ่ให้
โอ้โห บ่ว่าเรียกว่ามาเขียนนี่
ว่า
เขียนก็เรียกว่า
เออจังหวะ จังหวะออกออกตัวบ่ต้องกลับเลยตัวนี้เนาะพอเนาะ
บ่ต้องกลับ
ศูนย์เจ็ด
กลับมันเสียเปรียบ
คัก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 แล้ว เออ ว่าสิมาสิสิปล่อยเดี๋ยวนี้เลยบ่นี่ต่อไปนี่
วาย
บ่
ยังบ่เหรอ
ว่าสิปล่อยเดี๋ยวนี้ที่สุด
ของจริงนะเนี่ย
ว่า
โอ้ยเป็นหนึ่งเก้ามานะหาไว้เก้าศูนย์นึกใคร
เออ เห็นบ่ก็ยังบอกแล้วบ่กันผิดฮอดสองงวดงวดที่สามระวังตัวเลย
ไปเขียนหนึ่งเก้าของ เลขกันหนึ่งเก้ามานะ
อืม
เก้า
อืม
โอ้ย
เห็นบ่
วันนี้
สองงวดติดแล้วนะวันนี้เนาะ
โอ้ยนี่เรียกเก้าหนึ่งเก้า แล้วบอกเก้าศูนย์บอก
ครับผม
เสียศูนย์นี่เสีย
โอ้ยดีใจน้ำเรียพอเอ้ยอืม
พี่น้อง
ครับผม
ไปเขียนหนึ่งของหนึ่งเก้าคือบอกเก้าศูนย์ใช่ไหมแล้ว
ครับ ครับผม
เก้าศูนย์อยู่บ่ดีบ่
ครับผม
เนาะ
ครับ
แล้วบางเรื่องมันจับกูบ่ถือ
ครับ โอ้เลขหลัก
นั่น
เลขหลักแม่นเลยตัวนี้แม่เขาเลขหลักศูนย์ห้าหกหนึ่งเลยตัวนี้เลขหลักเนาะ
แมน
เขาบนล่างเลยตัวนี้ขัดจับหลักสิเนาะจับ
ห้าตัวนี้
เลขหลักกี่มาดีเลขหลักคือศูนย์ห้าหกเลขวันนี้ว่างวด
แมน
เออ
เนาะ
สี่ตัว
มาเข้าศูนย์ห้าเลยเป็นไง
ไม่มาด้วยกันมามา
อ่า
พูดอะสามารถบ่
อ่า อ่า
ไม่
เออเลขไม่มา
เอา
มาด้วยกัน
ด้วยกันเนี่ยสำคัญ
เอาง่ายๆกับมาวิเคราะห์ว่าให้ถือทั้งบนทั้งล่างล่ะไป
อ่า
เนาะ
แมน
เอาเอาสั้นรวด
เออถือแบบบ่
ไม่มาด้วยกันมามา
อืม อืม
ถือแบบบ่ได้กลับ
ถือแบบว่าได้กลับเลย
อย่าไปเชื่อมามากัน
เลขหลักบนศูนย์ห้าอ่าเลขล่างกับวงกลมให้ศูนย์เจ็ด
ค่ะ
อืมนั่นเห็นบ่มันคักกว่านี้ตัวพอ
อืม คักปานนี้บ่มีอีกแล้วในโลก
อืม มันมีอีกแล้วถูกทุกงวดฟังดังๆจักบาทนะ
โทษ
<laughs> สุดยอดพ่อตาสุดยอด
นี่ล่ะ นี่ล่ะ
อืม
อีหลาพ่อ
บ่อยากฟัง เอาล่ะจบมันมาบ่ไหม
อืม
มันมาบ่เป็นไปเด้อ
อ่าเดี๋ยวบัดนี้ อ่าที่ถามว่าเออบัดนี้ เมื่อใดก็ที่ปล่อยสู่ระบบ
ระบบการบ่
ครับ
ที่เพศมาแล้วสามมือเฮ็ดได้
อืม หมายถึงปล่อยสู่ระบบเนาะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไปไป อ่า
อ่าแต่ว่าปล่อย YouTube อีก อีกอ่าอาจจะเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะเอาว่าว่าปล่อยลง
จะได้เรียกมาเอาหมด
YouTube ตัวไหนครับ
เงินบ่
เงืดน่ะเนาะ
ห่วย พวกเชื่อกันบ่บอกจังบ่สิเรียบร้อยตัวเนาะ
ครับผม เลขร้อยตัวเนาะ
โอ้ยสามารถที่ได้จังเงินบ่สิ
เงืดครับ
ห่วย สิว่าจังได๋ก็ซั่น
เอา
ที่ที่ลุงว่านี่มาเมื่อมีมีสาม
ครับ ครับ
มาประจำสามปีแล้ว
อืม
จะได้ซื้อรถซื้อละ
อืม
เมื่อนาบ่อยู่นี่บ่แม่นตัวเก่า
ครับ รถน่ะซื้ออยู่แต่ว่าล่ายังบ่ซื้อดอกแต่ขี้ข้านหาหญ้าให้มัน
อันงวดที่มานี่บ่ตัวนี้เด้อผู้ข้าที่บอกอันนี้คือแล้วไปคืองวดก่อนบ่จำบ่ได้
บ่
แต่ว่าสิดูงวด
อืม ครับ
งวดที่มาบ่เป็นแบบนี้
อืม
แล้วว่างวดที่มาเอานี่ไปบอกแค่ไม่ได้แล้ว
ครับ
นะ
ไอ้ว่าเลขจะว่าจักสูตรตัวที่มาร่วมออกมาได้เท่านี้นะพอเนาะ
จ้า
งวดสิมาสิปล่อยรู้ไอ้บักจักสูตรบักสิปล่อยถึงแล้วจักงวดงวดสิมา
บางนี้มันประวัติบอกแล้วหกสิบงวด งวดนี้มาที่ปล่อยบักสิบสองงวดห่วยนั่นบ่
งวดสิมาสิปล่อยบักสิบสองงวด
บ่ผิดกันเถอะ
โอ้สิบสองงวดบ่เคยผิด
เอาบักน้อยไป รุ่นก่อนบักนี้เช่นชาลูกนี้เยาวรัตน์
โอ้อันนี้นวรัตน์
เออ
ห่วย
งวดที่มาที่เอาไปอย่างนั้นไป
ว่า พระเอกน้อย
มีหลายมีหลายสุด
อืมสิบสองงวดบ่เคยผิดงวดสิมานี่
บ่ผิดเลย
ปัดโธ่มาคักแน่แต่
คือปวด
นะตาเบิ่งพระเอกน้อยสิล่ำออกมาว่าจังไดเออสิฟ้อนออกมาจังได
เอาเอาดาราใหม่ขึ้นมาเครื่องไปละเอาดาราขึ้นไป
อืม อืม
ถึกโอเค
ครับผม
ยอดเยี่ยมบ่
ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
ยอดเยี่ยม เดี๋ยวก็สองมือเลย
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมกระเทียมเจียว
สองมือ สุดยอด
อืม
คืออะไรนี่
ครับ
บ่ที่ไหนสุดเจ็บบ่ตาบ่มันบ่
ครับผมเมื่อนอยู่
โอ้ยมึงนึกบอกหนึ่งเก้าไหม
มึนอยู่พ่อมึนอยู่
ศูนย์เก้า
เนาะ
เออศูนย์เก้าจี
อืม
ออกศูนย์หาเนี่ยเลขลักเลขลักบนไหมพ่อ
มันเขาเลขรักอันนี้พอเห็นมันบ่
เขาเลขลักบนเออ
แม่นมันเรียก
ศูนย์ห้าหกหนึ่ง
เออศูนย์
รับบน
เนี่ยเขาเลขรักเลยตัวหัน
ห้า
แม่นไม่ได้บอก
เออ
แม่เขา
มาน้ำกันน้อยต้อยตัวเลขรัก
มันเอายังอ่ะ
ศูนย์ห้า
หนึ่งเดียวตัวหัน
ศูนย์ห้า
หนึ่งศูนย์ห้าบ่
บ่เก้าศูนย์ห้า
เลขออกเก้าศูนย์ห้า
หามึง
เออมันอยู่ด้วยกัน
เขาทั้งสามตัวตัวนั้น
อ่ะ
แม่นบ่
ไม่ออกเก้าศูนย์ห้านะมันเป็นหก
เนี่ยบอกเนี่ยจุดศูนย์ไม่บ่
โอ้หกบ่
ตามึงมันบ่ศูนย์
โอ้หมื่นหมื่นอยู่ หมื่นเว้ย
หนึ่งก็จุด
ว่า
ห้าหกกินเนี่ย
โอ้โอ้ยผมมันเลขเก้าแท้ๆมัน
บ่จุดห้า ห้า
เลขหกเนาะ
มันแม่นบ่เลย
อืมมันเป็นอย่างนี้รุ่นอยากให้มันถือทั้งบนทั้งล่างแต่นี่เดี๋ยวนี้
ศูนย์จุดตรงไหนเห็นบ่เห็นจุดศูนย์บ่
เห็นเห็นว่าเห็นเห็น
อืม
จุดศูนย์กับจุด
หนึ่งก็จุด
อืม
นั่นก็จุด สาธุสาธุค่ะ
บุ้ยยอดเยี่ยม หกก็จุดเนาะ
ค่ะ
จุดตัวจุดเบิด
สุดยอดสุดยอด
อืม
แปดก็ก็บ่จุด
ครับ
ค่ะค่ะ
แปดไปละ
อืม
อืม
เห็นบ่สามบ่จุด
สามบ่จุด
เออ
บ่มักมัน
โอเค
สามสามบ่มาเลยบ่จุด
มันบ่มาอีก
บ่มาล่ะเนาะ
เมื่อกี้ไหลบ่มา
เมื่อกี้ร้อยบ่มานั่นเห็นบ่
อืม
แสบกระดาษ
ก็
อืม
เห็นบ่
คักวะ
สามบ่จุด
บ้านนี้
อืม
บ้าน ตั้งแต่มื้อนี้ไปได้อยู่ได้เศร้าอีกบ่เนาะบ้านนี้เนาะเข้าสองงวดติดมา
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยว
นี่อีกแล้ว
เจ้าตตัวนี้โซ่กันเด้อนี่อันบักบ่มาน้ำกันนี่มันเตะคักเตะแนวซะนี่เอ้า
แสบ
สามสองนี่พี่น้องสองสอง
ชื่อหนาวบ่บอก
ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แนวทางตัวเลขของพ่อตาทองสุกงวด วันที่หนึ่งมีนาหกห้านี่ก็เข้าศูนย์เจ็ดตรงๆค่ะพี่น้องค่ะล่างค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ตามพ่อตาทองสุกก็ คือสิมีโชคมีลาภกันอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ซึ่งงวดเอ่อวันที่สิบหกจะมาฮอดนี่พ่อตาเพิ่นว่าเพิ่นจะเฮ็ดอีกจักสองสามมื้อว่าซั่นค่ะก็ได้แล้วค่ะ แต่ว่า ก็บ่รู้ว่าพ่อตาเพิ่นสิปล่อยให้มื้อใดเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้ เอฟ ซี กดติดตาม สั่นกระดิ่งไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนจากทางช่องเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดกาขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะพี่น้องค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ